คลิปนี้เป็นการสอนด้วยจิตอาสาเพื่อให้ความรู้แก่น้องๆ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ข้อ 27 สำนวนไทยข้อใดสอดคล้องกับข้อห้ามโบราณข้างต้น การที่คนโบราณห้ามเขกหัวเด็ก โดยอ้างว่าจะทำให้เด็กมีเคราะห์ร้าย ขวัญหนีไปจากตัวทำให้เด็กเจ็บป่วย แท้จริงเป็นภูมิปัญญาเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดแก่เด็ก เพราะกะโหลกของเด็กยังไม่แข็งแรง ถ้าถูกกระทบกระเทือนอาจเป็นอันตรายได้ ช้อยข้อ 1 ตัดไฟแต่ต้นลม แปลว่า ตัดต้นเหตุเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ลามต่อไป 2. เขียนเสือให้วัวกลัว แปลว่าทำให้อีกฝ่ายเสียขวัญหรือเกรงขาม ซึ่งไม่เกี่ยวกับข้อความที่ให้มา 3. อาบน้ำร้อนมาก่อน เกิดก่อนจึงมีประสบการณ์มากกว่า ก็ไม่เกี่ยวกับบทความที่ให้มา 4. เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด ประพฤติตามอย่างผู้ใหญ่ย่อมปลอดภัย ก็ไม่เกี่ยวกับบทความที่ให้มา เพราะฉะนั้นข้อ 27 จึงตอบข้อ 1 ตัดไฟแต่ต้นลม ตัดต้นเหตุเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ลามต่อไป